สวัสดีครับผมมาพบกับช่องเลขนาคราชนะครับผมคลิปนี้นะครับเป็นคลิปฮานอยรวมของวันที่เจ็ดพฤศจิกายนครับผม ก่อนที่ไปดูตัวเลขกันก็มาดูคำเตือนกันก่อนนะครับ โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม ช่องเสนอเป็นเพียงแนวทางเท่านั้น โปรดกดไลค์โปรดกดแชร์โปรดกดติดตามช่องเลขนาคราชด้วยครับผม ขอให้รวยให้รวยให้รวยกันทุกคนนะครับ ก่อนที่ไปดูตัวเลขของวันที่เจ็ดพฤศจิกายนก็มาดูของวันที่หกนะครับ วันที่หกก็แตกแตกไปสิบเอ็ดเด้งนะครับผม ตัวลูดนะครับตัวลูดเข้าทุกนอยนะครับผมเข้าทุกนอยนะครับ แต่ เลขนาคราชเจาะนะครับคู่เจาะ เข้าแค่สองคู่นะครับผม ก็ไม่ได้ทำให้ เอฟ ซี ผิดหวังนะครับผม ยังไงก็ขอให้เฮงๆปังๆครับมาดูวันที่เจ็ดเลยครับ วันที่เจ็ดนะครับผมช่องเลขนาคราช รวมห้าฮานอยเฉพาะกิจนะครับ เลขนาคราชวางไว้ที่หกนะครับเฉพาะกิจจับคู่ให้หก แปด หก เจ็ด หก ห้า หก สาม ก็เน้นไปที่หก แปดกับหก ห้าครับ กาชาด วางไว้ที่ห้า ประกบคู่มีห้า แปด ห้า เจ็ด ห้า สาม ห้า สองเน้นไปที่ห้า แปดและห้า สามนะครับ พิเศษครับ วางไว้ที่เจ็ดนะครับประกบคู่เจ็ด แปด เจ็ด หก เจ็ด ห้า เจ็ด สามเน้นที่เจ็ด แปดกับเจ็ด สาม ปกติวางไว้ที่สามนะครับจับคู่ สาม แปด สาม เจ็ด สาม หก สาม ห้าเน้นที่สาม แปดกับสาม เจ็ด วี พี นะครับผมวางไว้ที่แปด จับคู่แปด แปด แปด เจ็ด แปด หก แปด สองเน้นที่แปด แปดกับแปด สองนะครับตัวระวังเจ็ดกับสาม ยังไงก็ขอให้ เอฟ ซี ทุกท่านนะครับผมช่วยเป็นกระบอกเสียงให้เลขนาคราชด้วยนะครับผมช่องเลขนาคราชจะได้มีกำลังใจนะครับผมฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยครับผม มีพี่มีน้องบอกเพื่อนบอกฝูงด้วยนะครับผมสวัสดีครับ